ตัวแม่สตูลวันนี้พามาที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมคลองชลประทาน เป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมคลองชลประทานหมู่สอง ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล หรือซอยหลังขนส่งจังหวัดสตูลค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่านั้นมีนางอุบลจันทรหรือที่เรียกกันว่าป้าเปียเป็นเจ้าของร้าน ขายกับลูกชายสองคนนะคะ เป็นร้านที่ไม่มีชื่อแต่ลูกค้าที่มากินตั้งชื่อให้ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ในหม้อค่ะ เนื่องจากลูกค้าที่เข้ามาสั่งเมื่อเห็นไก่ตุ๋นในหม้อ ก็จะสั่งว่าเอาไก่ในหม้อจึงเป็นที่มาของร้านที่ลูกค้าเรียกตามๆกัน จุดเด่นของร้านนอกจากร่มรื่นแล้วนะคะ คือรสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนมาชิมแทบไม่ต้องเติมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ทั้งเส้นและไก่เจ้าของร้านขายแบบไม่ขี้เหนียว ใส่มาเต็มถ้วยแบบจุกๆ ทั้งเนื้อไก่ตีนไก่โครงไก่ ลูกชิ้นและไข่ต้ม เรียกว่าถ้วยละ หกสิบ บาท แต่อิ่มคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ ป้าเปียเล่าให้ฟังว่าขายก๋วยเตี๋ยวมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ราคาถ้วยละ หกสิบ บาท หากพิเศษถ้วยละ เจ็ดสิบ บาท รับประกันว่าถ้วยเดียวอิ่มเพราะไม่มีใครให้มากแบบนี้ ขายแบบนี้เจ๊งกันไปหลายรายแล้วค่ะ สำหรับตนถือว่าช่วยๆกันไป ขายไปด้วยทำบุญไปด้วย ซึ่งไก่ที่ให้แบบจุกๆ วันละกว่า สิบ กิโลกรัมค่ะ ขายทุกวันตามวันทำงานราชการ หยุดตามวันหยุดและวันที่มีธุระค่ะ เพราะตนกับลูกรับจ้างทำสวนยางพาราด้วยค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงบ่ายสองก็ขายหมดแล้วค่ะ ที่ร้านลูกค้าจะเป็นกลุ่มข้าราชการ ลูกจ้างคนวัยทำงาน นักเรียน นักศึกษา รับประกันความอิ่มอร่อยเพราะให้แบบเน้นๆ เนื้อๆ เต็มถ้วยไปเลยค่ะ หากไม่อร่อยจริงคงอยู่ได้ไม่นานขนาดนี้ เมนูในร้านมีก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น น้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ส่วนน้ำหวานแก้วละ สิบ บาท ลูกค้าที่มานั่งกินก็กินแบบสบายๆ เหมือนนั่งกินที่บ้าน แม้นไม่มีพัดลม แต่ในร้านก็มีลมพัดเย็นสบายไม่ร้อน เนื่องจากอยู่ใต้ร่มไม้และริมคลองชลประทานหลังสำนักงานขนส่งจังหวัดสตูลค่ะ เมนูอร่อยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดต้องมาลิ้มลองกันนะคะ